อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ มีแขกมาเยือนครับเสี่ยนุ้ย เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับ มาเยือนทีมงานวีระดั้มแต่งนะครับ อ่าเสี่ยนุ้ยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs>
วันนี้ต้องขอพึ่งพาอาศัยด้วย
อ่า <laughs>
โอ้โหครับผม
อ่ายินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับท่านผู้ชม วันนี้เสี่ยนุ้ยมาแจมด้วยครับ อ่าวันนี้เราวิ่ง เราขุดสองคันนะครับวันนี้ ขุดสองคันครับ วันนี้ท่านโอนก็จะคึกคักหน่อยครับ มีรถมาวิ่งด้วยเยอะครับไม่เหงาแล้วครับท่านโอน อ่านี่น้องออนนิวของเสี่ยนุ้ยนะครับ เจ้าออนนิวครับ เที่ยวแรกครับเที่ยวแรกครับ ไปแล้วครับน้องออนนิว โอ้น้องออนนิวเนี่ยเข้า <laughs> ฟ้ามืด อ่ะเสี่ยออส วันนี้เจ้าสิงห์ควันดำไม่เหงาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มีเพื่อนเยอะครับเจ้าสิงห์ควันดำ ของเสี่ยโอน หัวหน้าโอนหัวหน้าโอน โอ้เจ้าลาขาวมาแล้วครับ เจ้าลาขาวใส่คันไหนใส่คันนี้ ใส่คันสิงห์ควันดำนี่ เอา เอาครับวนไปไหนครับ โอ้ มันฝุ่นโอ้ กวนครับต่อต่อยดำซิ่งครับ โอ้วันนี้ยังไม่เห็น ช่องพี่ดำครับพี่ดำดำแต่งอินดี้ยังไม่เห็นมาเลยวันนี้ โอ้วันนี้รถจะเยอะหน่อยครับท่านผู้ชม ดูครับ ลมแรงครับ โอ้ดูเจ้าสิงห์ควันดำอุ้มครับ อุ้มเต็มตักเลยครับอือหือ จัดไปสอง สาม โอ้พิติมาแล้วครับ ต่อติครับ ขับแทนพี่หมางครับ ขับแทนเสี่ยหมาง ติ โอน่าโอน่าจะใส่ห้าตักนะครับ ห้า โอ้ไป ต่อติ กี่เที่ยวแล้วครับ
หกยี่สิบแล้ว
โอ้ โตตินี่แน่นอนจริงๆครับ โอ้ยลืมซื้ออันนี้มาให้น้ำยาขัด
วันนี้วิ่งช้าไม่ได้เดี๋ยวแพ้ร้อยสิบห้า
อ๋อวิ่งวิ่งช้าไม่ได้เดี๋ยวแพ้ใครนะ
แพ้ร้อยสิบห้า
<laughs>
แพ้ป่ามืด
เดี๋ยวแพ้ป่ามืดครับ <laughs> โตติดิชอบแกล้งป่ามืดครับ เออ
ครับกินผมวิ่งก่อนโชว์โชว์
<laughs> โตติดิชอบแกล้งครับ คันนี้ก็ป๋าแอบครับป๋าแอบขุด ป๋าแสบครับป๋าแสบ คันนี้เจ้า วี หนึ่งนะครับ อีกคันนู้นก็เจ้า วี สองครับเสียโอนครับ อ่ะมาแล้ว เสียกล้องมาแล้ว หามาดูครับว่าเสียกล้องจะเข้าคันไหนครับ ตามมาด้วยลุงพรครับ อ่าคอยดูเสียกล้องจะเข้าคันไหนครับ อ่าเสียกล้องเลือกเข้าคุณโอนนะครับ หัวหน้าโอน อ่าลุงพรก็เข้าป๋าแสบครับ โอ้เดี๋ยวไปเอาเอ็มให้เสียกล้องก่อนครับ โอ้คุณ ต้องอภัยท่านผู้ชมครับลมแรงหน่อยครับ กล้อง อ่ะเดี๋ยวเอาไปให้ลุงพรด้วยครับ โอ้โหฝุ่นฝุ่น ลุง
แจกเบาหวานอีก
<laughs> โอ้ ตัวนี้เด็ดสุดครับคันนี้ ป๋าจงครับเด็ดสุด ในทีมงานครับ <laughs> ป๋าจงครับร็อกกี้ ร็อกกี้ซิ่งครับป๋าจงร็อกกี้ซิ่ง เอไม่มีนะครับขับอย่างเดียว อ้าวถอยไปลูกพี่ถอยไปเสียบเลย เสียกล้องออกไปแล้วครับ ไปลูกพี่ไป โอ้ลุงพรก็ตามตูดเสียกล้องไปเลย อ่า เดี๋ยวมาร็อกกี้ซิ่งครับ โอ้ไม่ธรรมดานะครับนี่ โอ้ ดำซิ่งดินด่วนด้วยครับ
รถไปไหน
มาหานุ้ยเสียนุ้ย
อ๋อเสียหน่อย
<laughs>
ก็น่ะ
ฮะ
ก็น่ะ
เสียนุ้ยบุรีรัมย์นะช่อง YouTube
อ๋อ
แกมาวิ่งด้วย
เดี๋ยวให้มาเป็น
วางวาง
จะมาดอรีรัม
เอามาแล้วครับน้องออนนิว น้องออนนิวตามเสียก๊อฟมาครับ มามาจง เอาเข้าคันไหนเลือกเอา เลือกเอาเลือกเอา อ่ามาแล้วน้องออนนิวครับ อ่าเสียลงมาอีกแล้วครับ <laughs> รอบที่สองแล้วครับ
ไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่ไกล
ไม่ไกล
ครับ อ่ะคันโน้นน้องก๊อฟนะครับ อ่าน้องก๊อฟ
อันนี้ของใครท็อป
ก๊อฟ
รถรถเอ่อรถรถเสียวีระมีกี่คันตอนนี้
รถผมวิ่งสองคัน
ฮะ
วิ่งสองคัน
ไม่ที่ที่มีที่เป็นเจ้าของรถดำอยู่เนี่ย
นั่นแหละสองคัน
มีสองคัน
อ่า
ตอนนั้นรถร่วมใช่ไหม
รถร่วมครับรถ
อันนี้ของก๊อฟเลยไหม
ของก๊อฟ
ออกนานยังอันนี้
คันนี้ไม่รู้กี่ปีละ สามปีแล้วมั้ง อันนั้นออส ครับ
บ้านไหน
บ้านผมแหละ
เรา
น้องๆ
พุ่งนี้ กี่คิวพี่นี่
เนี่ยทีเด็ดเลยเนี่ย <laughs> ตัวทีเด็ดเลยครับ
คิวใหญ่มากเลยอ่ะ
เสียโอนใส่ให้ห้าตากแค่นั้นแหละ
อันนี้ใครขับพี่โอนเหรอ
ถ้าถ้าปาก โอน เสียโอน
โอ้โห
ครับหัวหน้าหัวหน้าโอน ถ้าปากบอกว่าขุดสระ
อ่า
มันจะใส่สี่
อ่า แต่ถ้าวิ่งห้า
มันจะอุ้มได้เยอะ อันนี้มันลอกแล้วใส่ห้า ครับ เสียก๊อฟ โอ้ปลามืดมาแล้วครับ ปลามืดน้ำซิ่ง ร้อยสิบห้าปลามืดครับ เอาเลือกเอาเลยครับเข้าทางไหนเลือกเอา อ่า โอ้ฝุ่นครับ พี่น้อง ว้าฝุ่นเยอะจัด อ๋อจะลาขาวมาอีกแล้วครับ วันนี้เจ้ายักษ์ยังไม่เจอนะครับเจ้ายักษ์ยังไม่มาครับ เจ้ายักษ์ไม่รู้ไปวิ่งหินทรายเมื่อไหร่จะมา อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ต่อกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ